สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ พ่อครัวเขากินอะไรทำไมเราไม่มี ใครบางคนอดไม่ได้ที่จะถามมู่เย่ มู่เย่พูดอย่างแห้งแล้งว่า เขาจับปลาตัวนั้นเองและให้เราปรุงมัน ถ้าพวกท่านมีส่วนผสมของอาหาร ท่านสามารถขอบริการนี้ได้เช่นกัน เขาจับปลาเองงั้นเหรอ เขาจับปลาบนเรือลำนี้ได้อย่างไร มู่เย่จากไปและไม่รอให้พวกเขาถามคำถาม ถังเหรียญใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีในการเปลี่ยนหัวปลาให้เป็นกองกระดูก เขาเก่งพอๆกับชายคนขายเนื้อที่พาโค หลังจากที่เขากินเสร็จ เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังงาน มีความรู้สึกจักกะจี้เล็กน้อยระหว่างกระดูกและกล้ามเนื้อของเขา ข้าจะกลับไปก่อน โทรหาข้าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ถังเหรียญบอกเพื่อนของเขาจากนั้น เขาก็หันหลังและกลับไปที่ห้องพักของตัวเอง การเดินทางบนทะเลยังคงมีอีกยาวไกล พวกเขาไม่ได้วางแผนอะไรเป็นพิเศษตลอดการเดินทางดังนั้น พวกเขาส่วนใหญ่จึงฝึกฝนด้วยตัวเอง หลังจากที่เขากลับมาที่ห้องถังเหรินก็เหลือบมองไปที่ผิวแดงอย่างเห็นได้ชัดของเขา และนอนลงบนเตียงทันที ร่างกายของเขาร้อนอบอ้าว มันสบายเกินไปจริงๆ เขาพลอยหลับไปโดยไม่รู้ตัว คราวนี้เขาหลับสนิทมาก ความเจ็บปวดทั้งหมดที่เขารู้สึกเหมือนจะค่อยๆหายไป ท่ามกลางความรู้สึกอบอุ่นนั้น แก่นแท้ของเลือดในร่างกายของเขาเพิ่มขึ้น และไหลอย่างต่อเนื่องภายในร่างกายของเขา เมื่อมันเปลี่ยนไปและซึมเข้าไปในทุกมุมของร่างกายของเขา ผิวของเขาลวดลายสีทองปรากฏขึ้นอีกครั้ง ปรากฏชัดเจนขึ้นกว่าเดิมด้วยการหายใจของเขา คลื่นของแก่นแท้โลหิตที่ชัดเจน ก็ไหลออกมาจากร่างกายของเขา เขาหลับไปจนเย็น และเมื่อถังโอเรนตื่นจากการหลับไหล พระอาทิตย์ก็รับขอบฟ้าไปแล้ว เขาคลานออกจากเตียง และขยี้ตาที่ง่วงนอนถังโอเรนเหยียดหลังออกตามสัญชาตญาณทำให้เกิดเสียงแตกเป็นชุดอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าร่างกายของเขาถูกรื้อถอน ความรู้สึกสบายที่อธิบายไม่ได้ทำให้เขาคราง ความอ่อนแอในแขนขาของเขาหายไปอย่างสิ้นเชิง และแทนที่ด้วยความรู้สึกที่แตกต่างออกไป ว่าเขามีพลังงาน แต่ไม่มีที่ไหนที่จะปล่อยมันออกไป ราวกับว่ากล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่ตื่นแล้วและรีบเปิดประตูเพื่อออกไป จากนั้นเขาก็เคาะประตูของกูเย่ ซึ่งอยู่ถัดจากเขา ตื่นแล้วงั้นเหรอ กูเย่เปิดประตู เมื่อเห็นว่าเขามีจิตใจที่สูงส่ง ดวงตาของเธอก็สว่างขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ แม้ว่าผิวของถังโอลินจะแดงก่ำ แต่ร่างกายของเขามีกลิ่นอายของแสงแดดออกมาอย่างชัดเจน เขาเต็มไปด้วยพละกำลัง ทำไมไม่ปลุกข้าให้ตื่นมากินข้าว การกินคือสิ่งที่เจ้าคิด ข้าพยายามโทรหาเจ้าในตอนบ่าย แต่เจ้านอนหลับเหมือนหมูตาย เจ้าจะไม่มาที่ประตูไม่ว่าข้าจะพยายามอย่างไร ข้ากระโดดลงจากระเบียงเพื่อดูเจ้า แต่เมื่อเห็นว่าเจ้าหลับสนิทข้าก็ไม่สามารถปลุกเจ้าให้ตื่นได้ เจ้าทำอะไรในคืนที่ผ่านมา ทำไมเจ้าดูเหนื่อยจัง ถังโอเหรนมีรอยยิ้มบิดเบี้ยว ในขณะที่เขาส่ายหัว มันไม่สะดวกจริงๆสำหรับเขาที่จะพูดถึงมู่เย่ บางทีการฝึกฝนที่นี่อาจจะยากเกินไปสำหรับข้า แต่ตอนนี้ข้าสบายดี ไปเถอะ เราจะไปกินข้าวเย็นกัน กูเย่พูดอะไรไม่ออก มู่เย่ไม่ได้ปรากฏตัวในอาหารค่ำถังโอเหรนสังเกตเห็นด้วยความตกใจว่าความอยากอาหารของเขาลดลงอย่างมาก เขาหยุดหลังจากกินส่วนของคนปกติเพียงเจ็ดหรือแปดเท่าเท่านั้น เป็นไปได้ไหมว่าคุณค่าทางโภชนาการในร่างกายของข้ามีมากเกินไป เขาคิด พวกเจ้าจะทำอะไรหลังอาหารเย็น ถังหลินถามเพื่อนๆของเขา กูเย่ตอบว่า ข้าจะฝึกออกแบบจักรกล เย่ชิงหรานกล่าวว่า ข้าจะสร้างเกาะต่อสู้ต่อไป เย่เจิ้งหยูพูดอย่างเฉยเมยว่า ข้าจะเดินเตะไปรอบๆ ซูเซียวหยางและหยวนเอินเย่ฮุยแสดงความปรารถนาที่จะกลับไปที่ห้องเพื่อฝึกฝน ในทางกลับการเซี่ยเซี่ยต้องการฝึกฝนในสถานที่ฝึกฝนพิเศษของเรือ ถังหลินกล่าวว่าเช่นนั้น ข้าก็จะฝึกฝนในห้องด้วย เขายังคงมีความไม่แน่นอนบางอย่างเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเขาในปัจจุบัน โดยการนั่งสมาธิและสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอย่างลึกซึ้งเท่านั้น จึงจะสามารถไขกุญแจสู่ร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปของเขาได้ ถังเหรินกลับไปที่ห้องของเขาแต่ในขณะที่เขากำลังเริ่มนั่งสมาธิ ประตูระเบียงก็เปิดออก มู่เย่เดินเข้าไปในห้องราวกับเป็นภาพหลอน โดยไม่แอบมอง และโบกมือใหญ่ของเขาทำให้เกิดแสงสีทองเข้มบางๆ ปกคลุมทั่วทั้งห้อง ท่าน ท่านกำลังจะทำอะไร ถังอูหลินมองดูเขาด้วยความตื่นตระหนก มู่เย่ตอบว่า เจ้ารู้สึกอย่างไร ถังเหรินตกตะลึงพูดขึ้นว่า รู้สึกอะไร โมเย่พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจว่าเจ้าเป็นเด็กหนุ่มที่เนรคุณ เจ้ากินแก่นแท้ของปลาทูน่าครีบน้ำเงินพันปีแล้ว ยังกล้าถามข้าอีกหรือ เจ้ารู้ไหมว่าแม้แต่คนอย่างข้าก็ไม่สามารถหาส่วนผสมชั้นยอดเหล่านี้ได้ทุกครั้ง มันอร่อยมาก มันมีคุณค่าทางโภชนาการมาก ถังเหรินพูด ลุงพ่อครัว เมื่อคืนท่าน มู่เย่อธิบายว่า ข้าแค่ทดสอบศักยภาพของร่างกายเจ้า ข้อเท็จจริงพิสูจน์ว่า ศักยภาพของเจ้าดีกว่าที่ข้าคาดไว้มาก เช้านี้ร่างกายของเจ้ารู้สึกเสื่องซึม เพราะเมื่อวานได้รับเลือดมากเกินไป แต่ทว่าการฝึกฝนสำนักของข้าคือการทำให้ร่างกายมนุษย์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ก่อนที่จะกระตุ้นศักยภาพของมัน ในการไขความลับของมัน นี่เป็นวิธีการฝึกฝนพิเศษของเรา วิธีการฝึกฝนของสำนักกายางั้นเหรอ ถังโอรินมองเขาด้วยความประหลาดใจ มู่เย่พยักหน้า มีวิธีการฝึกฝนมากมายในสำนักของข้า แต่ทว่าวิธีการทั้งหมดนำไปสู่เป้าหมายเดียวกันนั่นคือ ดึงศักยภาพของร่างกายออกมา เจ้าเคยได้ยินเรื่องการปลุกครั้งที่สองของวิญญาณยุทธการต่อสู้หรือไม่ ถังเหรินพยักหน้า ข้าได้ยินอาจารย์ของเราพูดถึงเรื่องนี้ในโรงเรียน เป็นไปได้ที่วิญญาณยุทธการต่อสู้จะตื่นขึ้น โดยการปลุกครั้งที่สองได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ภายใต้เงื่อนไขบางประการ การเปลี่ยนแปลงจะดีหรือไม่ แต่ผลกระทบจะชัดเจนอย่างยิ่ง ปากของมู่เย่แตกเป็นรอยยิ้มพูดขึ้นว่าถูกต้อง เจ้าไม่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนโดยเปล่าประโยชน์ จากนั้นเจ้าควรรู้ว่าด้วยการปลุกครั้งที่สองของวิญญาณยุทธการต่อสู้นั้นยากเพียงใด ในอดีตมีเพียงบางกลุ่มที่มีความลับภายในที่ลึกซึ้งเป็นพิเศษ และมีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สืบทอดมาจากสมัยโบราณ ที่มีโอกาสสูงขึ้นในการปลุกครั้งที่สองใช่ไหม ทางโรงเรียนตอบว่าใช่ นั่นคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในสถาบันการศึกษา ความภูมิใจส่องประกายในดวงตาของมู่เย่ ข้ากำลังจะบอกเจ้าอยู่ตอนนี้ ข้าสามารถควบคุมการตื่นครั้งที่สองได้ สำนักกายามีวิธีการกระตุ้นการตื่นครั้งที่สองของวิญญาณยุทธการต่อสู้ยิ่งไปกว่านั้น มันจะเป็นการปลุกพลังครั้งที่สองให้เป็นประโยชน์อย่างแน่นอน อะไรนะ ถังเหรียญตกใจ เขามีความรู้เกี่ยวกับการปลุกพลังครั้งที่สองของวิญญาณยุทธการต่อสู้ หากวิญญาณยุทธการต่อสู้ของวิญญาจารย์สามารถถูกปลุกขึ้นมาเป็นครั้งที่สองได้ มันจะยกระดับพลังของเขาอย่างมาก แต่ทว่าเขาไม่เคยได้ยินว่ามีวิธีการพิเศษบางอย่างในการกระตุ้นการปลุก น่าภาษาอะไรกับวิธีที่เป็นประโยชน์มันมีค่าเกินไปจริงๆ หากวิญญาณยุทธการต่อสู้ของย่านเงินคราม สามารถถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเป็นครั้งที่สอง มันจะเป็นอย่างไรเขาสงสัย ลุงพ่อครัว ท่านพูดจริงไหม ถังหลินอดไม่ได้ที่จะถาม โมเย่ตอบด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ลุงพ่อครัวอะไรกัน เรียกข้าว่าอาจารย์ของเจ้า อาจารย์งั้นเหรอ ถังเหรียญตอบอย่างเร่งรีบ ข้าไม่ได้สัญญากับท่านว่าข้าจะเข้าร่วมสำนักกายา ข้าเป็นศิษย์ของสำนักถังอยู่แล้ว มู่เย่สูดหายใจเข้าทางจมูกและพูดอย่างหมดความอดทน ลืมไป ลืมมันไปซะ เจ้าไม่จำเป็นต้องตัดสัมพันธ์กับสำนักถังอีกต่อไป ข้าจะยอมรับเจ้าเข้าสู่สำนักกายา จากมุมมองของเขา นี่เป็นการประนีประนอมที่ดีที่สุดที่เขาสามารถทำได้ ถังเหรียญตอบอย่างอ่อนแรงว่า แต่ทว่าในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสำนักถัง ข้าไม่คิดว่าข้าจะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมสำนักอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพวกเขา ใช่ไหม มู่เย่เบิกตากว้าง เมื่อมองไปที่ถังเหริน เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ เขาได้ประนีประนอมมามากแล้ว แต่เด็กเหลือขอคนนี้ น้ำเสียงของถังเหรินฟังดูมีความมุ่งมั่นมากขึ้น ใช่ ข้าไม่สามารถทรยศต่อสำนักของข้าได้ เสียใจด้วยท่านมู่เย่ ข้าซาบซึ้งในคุณค่าที่ท่านมีให้กับข้า แต่ข้าเป็นส่วนหนึ่งของสำนักถังแล้ว เหตุผลเดียวคือ ไร้สาระ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ เจ้าได้รับประโยชน์จากสำนักกายาแล้ว เจ้าเป็นศิษย์ของสำนักกายา ถังหลินกำลังจะหักร้างเขา เมื่อวิสัยทัศน์ของเขาพร่ามัว มู่เย่บีบคอของเขาแล้วและในวินาทีต่อมา เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังเหยียบอยู่บนก้อนเมฆ ไม่ ไม่ อีกแล้วงั้นเหรอ มีเสียงดัง เขาตกลงไปในทะเล มู่เย่กดลงบนถังเหริน ขณะที่เขาตกลงไปในทะเลลึกโดยตรง ร่างกายของเขาจมลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่แรงดันน้ำเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ แต่ทว่าสถานการณ์ในวันนี้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับเมื่อวาน นี่เป็นเพราะว่าถังเหรินมีการเตรียมจิตใจที่ดีขึ้น ดังนั้น อารมณ์ของเขาจึงแตกต่างกันอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น เขายังสัมผัสได้ชัดเจนว่าร่างกายของเขาในการต้านทานแรงดันน้ำนั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มู่เย่กดลงบนถังเหรินขณะที่เขาจมลงไปในทะเลลึกอย่างรวดเร็ว ในขณะที่สีดำสนิทกระทบกับพวกเขาอีกครั้ง เขาประสบกับกระบวนการเกือบเหมือนเมื่อวาน มันเจ็บปวดมากจนแทบไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ เมื่อถังโอเหรนสามารถว่ายออกไปที่พื้นผิวทะเล ด้วยความพยายามอย่างมากเมื่อวานนี้ เขาได้สูดอากาศเข้าไปอย่างตะกะตะกาม แต่เขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อวานมากอย่างน้อยที่สุด เขาก็ไม่สูญเสียสติเหมือนเมื่อก่อน ความเครียดมหาศาลจากแรงดันน้ำยังคงทำให้ร่างกายของเขาเจ็บและอ่อนแอ ปลาทูน่าพันปีนั้นดีพออย่างแน่นอน กระแสน้ำอุ่นไหลผ่านร่างกายของเขาในขณะนี้ รักษาร่างกายของเขามู่เย่ ที่สวมชุดสูทสีทองเข้มปรากฏตัวต่อหน้าถังโอเรน ลุงมู่เย่ เราควรจะกลับได้แล้วใช่ไหม ถังเหรินฝืนหัวเราะขณะที่เขาพูด โมเย่พูดอย่างทื่อๆว่า ความลับที่ใหญ่ที่สุดของสำนักกายาคือการที่เรากระตุ้นวิญญาจารย์ให้ปลุกวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาให้สำเร็จเจ้ารู้ความลับนี้แล้วเราต้องบีบศักยภาพของบุคคลจนกว่าจะสมบูรณ์แบบก่อนที่เราจะดึงศักยภาพใหม่ออกมาโดยทำให้บุคคลนั้นอยู่ภายใต้ความเครียดที่รุนแรงเนื่องจากเจ้ายืนกรานที่ไม่ต้องการที่จะเข้าร่วมสำนักกายาข้าขอโทษข้าทำได้เพียงฆ่าเจ้าเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าเปิดเผยความลับของเรา ร่างของมู่เย่ส่องผ่านภายใต้สายตาที่น่ากลัว ของถังโอเหรนเขาบีบคอของถังโอเหรนอีกครั้งและผลักถังโอเหรนลงไปในทะเลลึก ถังโอเหรนจมลงไปในทะเลลึกอีกครั้งเนื่องจากความสามารถทางกายภาพของถังโอเหรนที่หายเป็นปกติเล็กน้อยก่อนหน้านี้หายไปอย่างรวดเร็วคราวนี้มู่เย่ดูเหมือนจะตั้งใจอย่างยิ่งที่จะทำให้ถังโอเหรนอยู่ในทะเล สติของถังโอเหรนค่อยๆเบลอภายใต้การขาดออกซิเจนและแรงดันน้ำมหาศาลเมื่อมู่เย่ปล่อยมือสติสัมปชัญญะเล็กๆน้อยๆของเขาก็ถูกเตะเข้ามาพร้อมกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดเพื่อให้เขาพยายามหลบหนีด้วยความพยายามอย่างยิ่งยวดเห็นได้ชัดว่านี่มันบ้าคลั่งกว่าเมื่อวานในไม่ช้าการมองเห็นของเขาก็ค่อยๆมืดลง ตื่นได้แล้วเสียงทุ้มต่ำดังมาจากทุกทิศทุกทาง ถังเหรินรู้สึกประหลาดใจเมื่อเขาพบว่าเขามาถึงโลกแห่งจิตวิญญาณแล้วผู้อาวุโสถังอยู่ในอากาศใกล้กับเขา ตื่นได้แล้วเสียงของผู้อาวุโสถังดังกึกก้องอีกครั้ง ผู้อาวุโสถังเกิดอะไรขึ้นกับข้าถังเหรินถามโดยไม่รู้ตัว เจ้าได้เข้าสู่สภาวะของการตายไม่จริงวิธีการฝึกฝนของสำนักกายามีประโยชน์อย่างมากในการยกระดับความแข็งแกร่งของร่างกายเจ้า จิตานุภาพถาวรเป็นรากฐานในการกระตุ้นศักยภาพของตนเองไม่เคยสูญเสียความตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ไม่ว่าเมื่อไร เพียงทำเช่นนั้นเจ้าก็สามารถดึงศักยภาพทั้งหมดภายในร่างกายของเจ้าออกมาสู่แสงสว่างได้ ผนึกของราชามังกรทองในร่างกายของเจ้าเพียงลำพังมีศักยภาพมากพอที่จะเอาชนะคนธรรมดาได้แล้วอ่าข้าต้องบอกเจ้าด้วยว่าก้าวอันแรกของผนึกของราชามังกรทองนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากก้าวอันหลังข้าค่อนข้างมั่นใจว่าเจ้าสามารถทนต่อก้าวอันแรกได้หากเจ้ามีสมบัติสวรรค์เพียงพอแต่ทว่า พลังงานที่บรรจุอยู่ภายในก้าวอันหลังนั้นช่างน่ากลัวจริงๆเจ้าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่อันตรายมากขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์ที่คำนึงถึงชีวิตและความตายในทุกระดับแม้ว่าวิธีการฝึกฝนของสำนักกายาอาจโหดร้ายแต่ก็เป็นวิธีที่ดีในการล้างร่างกายและความมุ่งมั่นอดทนไว้และเจ้าอาจจะรอดได้เมื่อเจ้าฝ่าผนึกราชามังกรทองต่อไปนี้ ถังโอเหรนต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่วิสัยทัศน์ของเขาก็ยังคงพร่ามัว ความรู้สึกหายใจไม่ออกอย่างรุนแรงและความเจ็บปวดอันเจ็บปวดกลับมาอีกครั้งในขณะที่เขารู้สึกตัวอีกครั้ง ใช่ ข้าต้องการที่จะอยู่เขากัดปลายลิ้นด้วยความพยายามอย่างมากร่างกายของเขาที่สูญเสียไปแล้วดิ้นรนต่อสู้ในขณะที่แขนของเขากางออกเพื่อดันร่างของเขาไปสู่พื้นผิวทะเลอีกครั้ง อยู่ข้าอยากจะมีชีวิตอยู่เขาคำรามอย่างโกรธจัดในหัวใจของเขาช้าแต่แน่นอนเขาสามารถพบเศษเสี้ยวของความแข็งแกร่งที่พุ่งออกมาจากแขนขาและกระดูกของเขาที่ค่อยๆผลักร่างของเขาไปสู่พื้นผิวของทะเล แต่ทว่าสิ่งที่ถังเหรินมองไม่เห็นคือมีร่างสีแดงปรากฏขึ้นข้างหลังเขาอย่างเงียบเชียบ มันเป็นหุ่นจักรกลขั้นเทพของมู่เย่ได้กำหนดไว้แล้วว่าสัญญาณชีพของถังโอเหรินกำลังจะหายไปและพร้อมที่จะช่วยถังโอเหรินแต่ทว่าไม่ได้คาดหวังว่าถังโอเหรินจะฟื้นคืนสติอีกครั้งมู่เย่กำลังแบ่งปันข้อมูลกับหุ่นจักรกลขั้นเทพของเขาในเวลานี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ในขณะที่เขายืนอยู่บนผิวน้ำทะเล ศักยภาพของชายหนุ่มคนนี้มันต้องถูกบีบออกจากร่างกายของเขาอย่างเต็มกำลังเมื่อถังโอเหรนลอยขึ้นไปบนผิวน้ำอีกครั้งเขาไม่มีแรงแม้แต่จะหายใจ ร่างกายของเขาซีดอย่างน่ากลัวราวกับปลาตายและเขาดูไม่เหมือนมนุษย์เลย มีการสอดท่อเข้าไปในลำคอของเขาในขณะที่ออกซิเจนถูกสูบผ่านเข้าไปในท่อเบาๆเพื่อช่วยหายใจและรักษาร่างกายของเขา จิตใจของถังโอเหรนว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์เขารู้เพียงว่าเขายังมีชีวิตอยู่แม้จะผ่านอะไรมาบ้างในที่สุดความมืดก็เปลี่ยนเป็นสีดำสนิทหลังจากเวลาผ่านไปโดยไม่ทราบสาเหตุ อากาศในวันนั้นไม่มีอะไรผิดปกติเมื่อแสงดาวได้ยิบระยับบนท้องฟ้าและคลื่นน้ำที่ซัดเข้าหาร่างกายของเขา ในที่สุดถังโอเหรนก็ฟื้นความสามารถในการหายใจ หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเต็มร่างกายของเขารู้สึกเบาลงและเขาได้ยินเสียงหวีดหวิวของลมแต่ทว่าการมองเห็นของเขามืดลงเมื่อเขาหมดสติอีกครั้ง ความคิดสุดท้ายที่มีสติสัมปชัญญะคือปรากฏว่าลุงมู่เย่ได้พยายามจะฆ่าข้าจริงๆ ในเช้าวันรุ่งขึ้นสีหน้าของถังโอเหรนก็เหมือนกับตอนที่เขาเพิ่งฟื้นคืนสติไปก่อนหน้านี้มันยังคงน่ากลัวอย่างยิ่งโมเย่นำกุ้งสีม่วงชนิดหนึ่งจากทะเลลึกที่มีเนื้อสีม่วงมาให้เขาพวกเขาดูแปลกมากแต่มู่เย่ไม่ได้ส่งไปที่ห้องอาหารในครั้งนี้แต่เขานำมันไปที่ห้องของถังโอเหรนโดยตรง ท่านกำลังเล่นตลกอะไรกับข้างั้นเหรอถังโอเหรนพูดกับมู่เย่อย่างอ่อนแอ รอยยิ้มแวบผ่านดวงตาของมู่เย่ถ้าเจ้าปรารถนาที่จะเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่เจ้าจะต้องทนทุกข์กับความขมขื่นที่สุดเจ้าจะตระหนักได้ในอนาคตอันใกล้ว่าความเจ็บปวดที่เจ้าได้รับนั้นคุ้มค่า ถังโอเหรินฝืนหัวเราะพูดขึ้นว่าท่านลุงข้าไม่สามารถเข้าร่วมสำนักกายาได้อย่างแท้จริง การแสดงออกของมู่เย่เปลี่ยนไปเมื่อเขาตบหัวถังโอเหรินเจ้าหนูน้อยหยุดกดข้าได้ไหมเราสามารถหารือเกี่ยวกับการเข้าร่วมสำนักของข้าในภายหลังเจ้าสามารถถามสำนักถังเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เมื่อเจ้าลุกขึ้นยืนในขณะเดียวกันเจ้าจะได้เรียนรู้จากข้าจากนี้ไป มันเป็นโชคที่โชคร้ายของข้าเองแต่ทว่าแม้ว่าเจ้าจะไม่ได้เข้าร่วมสำนักของข้าแต่อย่างน้อยเจ้าก็เรียกข้าว่าอาจารย์ไม่ได้หรือ คราวนี้ถังหลินไม่ได้ลังเลเลยในขณะที่เขาร้องออกมาด้วยความเคารพทันที อาจารย์ การแสดงออกของมู่เย่กลายเป็นที่น่าพอใจในทันทีตกลงเจ้าจะต้องใช้เวลานั่งสมาธิมากขึ้นในระหว่างวันหลังจากกินกุ้งไปแล้วพยายามที่จะไม่นอนผลของการรักษาของการทำสมาธิดีกว่าการนอนหลับมากยิ่งไปกว่านั้นเจ้าจะสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเจ้าได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เขาออกไปหลังจากพูดแบบนั้นแต่เขาไม่ได้สอนวิธีการฝึกฝนใดๆให้ถังโอเหรน สีกลับมาที่ใบหน้าของถังโอเหรนหลังจากที่เขากินกุ้งไปเป็นอาหารเช้ากุ้งมังกรไม่ได้พบความร้อนแต่กลับทำให้เขารู้สึกเย็นสดชื่นเมื่อเทียบกับปลาทูน่าพันปีความหนาวเย็นแทรกซึมเข้าไปในอวัยวะภายในของเขาและทำให้ร่างกายของเขารู้สึกเบาลง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ